รีโนเวทห้องทำงานด้วยงบไม่เกิน สามหมื่น บาท อี พี หก ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ สิ่งที่ขาดก็คือน่าจะเป็นผ้าม่านแหละ มันคือมงกุฎของห้องไง เรามากันที่นี่ค่ะ ผ้าม่านลพบุรีสีดีผ้าม่าน ร้านจะอยู่ตรงข้ามกับคลองถมหรือตรงข้ามกับสารพัดช่างลพบุรีนะคะ ผ้าม่านเขามีให้เลือกอุ้ยหลายแบบหลายแนววิวเลือกไม่ถูกหรอกค่ะวิวต้องให้พี่เขาว่าดูแลให้ตรงนี้เพราะว่าวิว match สีไม่ถูกเลย และอีกมุมนึงของห้องวิวก็มีหน้าต่างทรงกลมค่ะวิวก็ไม่รู้ว่าจะต้องใช้มูลี่สีอะไร คือมันต้องดูให้ match กับสีห้องเนาะว่าเออสีห้องโทนไหนอะไรยังไง รอไม่นานค่ะ พี่เขาก็ขนอุปกรณ์มาพร้อมติดตั้งเสร็จสรรพเลยค่ะ นี่ค่ะมูลี่ของวิว ถ้ามองผ่านๆมันดูโล่งมากเลยนะ ถ้าไม่มีม่านอะไม่ผิดหวังเลยค่ะที่วิวให้พี่เขาออกแบบสีผ้าม่านให้วิวสีมูลี่ให้วิวมันเข้ากับห้องมากจริงๆ ทั้งพื้นทั้งผนังทั้งอะไรเนี่ยมันเข้ากันหมดเลยสำหรับใครที่อยากจะติดผ้าม่านแนววิวมูลี่แบบวิวนะคะ ก็สามารถติดต่อที่ผ้าม่านลพบุรีสีดีผ้าม่านค่ะเขาดูแลให้แบบนี้เลยค่ะ มาติดตั้งให้เราพร้อมเสร็จสรรพสำหรับใครที่ทำห้องทำบ้านหรือสำนักงานหรืออะไรต่างๆนะคะ สามารถติดต่อได้เลยนะคะ วิวมั่นใจค่ะว่าไม่ผิดหวังแน่นอน